พรานล่าผีภาคที่สอง ตอน ทายาทกระหังอาคม โดยร้อยหนาม เมื่อพรานเปลวไปถึงที่เกิดเหตุก็เห็นพรานแกร่งอยู่ในที่เกิดเหตุก่อนแล้วพรานแกร่งมีสีหน้าเคร่งเครียดคิ้วขมวดย่นเข้าหากัน ลักษณะคล้ายกำลังใช้ความคิดอย่างหนัก เมื่อพรานเปลวเดินเข้าไปยืนเคียงข้างนั่นแหละเขาจึงรู้สึกตัวหันมามองหน้าพรานเปลวในตาทอประกายลังเลสะท้อนความหวาดหวั่นออกมาอย่างที่พรานเปลวไม่เคยเห็นมาก่อน เปลวเอ็งดูสภาพศพของทิดก้องสิวะสภาพศพแบบนี้จำได้ไหม ว่าสาเหตุการตายเกิดมาจากอะไร พรานแกล่งเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นสะท้าน พรานเปลวกราดสายตาสำรวจสภาพศพของทิดก้องอย่างละเอียดสภาพศพของทิดก้องช่วงท้องถูกแหวกกระชากออกเป็นแผลกว้างลำไส้อวัยวะภายในถูกกระชากออกมาจากร่างกายทะลักออกมากองเรี่ยราดอยู่ภายนอกและอวัยวะภายในบางอย่างสูญหายไปอย่างเป็นปริศนา เลือดสีแดงฉานกระจายออกเป็นบริเวณกว้างสภาพน่าสยดสยองสะอิดสะเอียนและน่าสมเพชเวทนาเป็นที่สุด พรานเปลวพยักหน้ารับอย่างเข้าใจต่อคำถามของพรานแกล่งแต่เขายังไม่กล่าวคำใดออกมาผู้นำแห่งหมู่บ้านชายดงหันไปสั่งการต่อไอ้สินด้วยน้ำเสียงเฉียบขาด ไอ้สิน เอ็งพาคนทั้งหมดนำศพที่ก้องกับทิดอาจกลับไปที่วัดก่อนเดี๋ยวข้ากับพรานแกล่งจะสำรวจที่เกิดเหตุสักครู่แล้วจะตามไป เมื่อไอ้สินนำคนทั้งหมดพร้อมศพจากไปพรานเปลวจึงหันมาพูดกับพรานแกล่ง เอาละแกล่งคราวนี้เอ็งมีอะไรก็พูดออกมาได้อย่างเต็มที่เลยเพื่อน พรานแกล่งหันมามองหน้าเพื่อนรักเพื่อนพรานแล้วก็ย้ำออกมาด้วยคำถามประโยคเดิมข้าถามเองว่าจากสภาพศพของทิดก้องเองพอจะจำได้ไหมว่าอะไรคือสาเหตุของการตาย พรานเปลวผู้นำแห่งหมู่บ้านชายดงกล่าวออกมาอย่างหนักใจ ผีกระหัง หลังจบคำตอบของพรานเปลวคนทั้งสองต่างก็นิ่งเงียบกันไปเนิ่นนานต่างคนต่างมีความในใจหนักอึ้งและปัญหาเหล่านั้นก็เป็นเรื่องเรื่องเดียวกันคือผีกระหัง เป็นไปไม่ได้ในเมื่อพวกเราร่วมมือกันฆ่าผีกระหังครามตายไปแล้วเมื่อ2 ปีก่อน มันจะกลับมาอีกได้ยังไงพรานเปลวรำพันออกมาอย่างแผ่วเบา เป็นเช่นนั้นจริงๆเมื่อ2 ปีก่อนผีกระหังครามออกมาอาละวาดที่หมู่บ้านชายดงพรานเปลวพรานแกล่งพรานพศร่วมมือกันปราบผีกระหังครามจนมันจบสิ้นชีวิตไปแล้วต่อหน้าต่อตาของพรานหนุ่มทั้งสามพรานเปลวเป็นคนขว้างมีดสั้นลงอาคมทำร้ายมันจนได้รับบาดเจ็บส่วนพรานพศเป็นผู้ที่ใช้ปืนที่ออกแบบดัดแปลงมาจากปืนยิงปลาใต้น้ำยิงใส่ร่างของมันจนร่างของผีกระหังครามจมหายไปในแม่น้ำและพรานพศก็มุดน้ำลงไปลากตัวมันขึ้นมาบนริมตลิ่ง พรานแกร่งใช้มือบิดที่ลูกศรที่ปักตรึงอยู่บนอกของมันและผีกระหังครามก็พบจุดจบด้วยมือของพรานแกร่งในลักษณะนี้ และการศึกในครั้งนั้นก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พรานแกร่งได้รับบาดเจ็บที่ขาต้องพักรักษาตัวอยู่หลายเดือนกว่าจะหายเป็นปกติ แล้วผีกระหังที่ออกมาอาละวาดฆ่าคนตายเมื่อคืนมันมาจากไหน เปลวเอ็งจำผีกระหังคล้ามพูดก่อนตายได้ไหม พรานเปลวพยักหน้ารับ เวลานี้ความคิดคำนึงของสองพรานคงไม่ได้แตกต่างกันมากนักเพราะกำลังขบคิดในเรื่องเดียวกันนั่นคือประโยคสุดท้ายของผีกระหังครามที่กล่าวออกมาก่อนจะสิ้นใจ ผีกระหังครามได้ถ่ายทอดอาคมผีกระหังให้กับหนึ่งในสามพรานที่ร่วมกันฆ่ามัน หากมันตายไปหนึ่งในสามพรานจะต้องมีคนใดคนหนึ่งกลายเป็นผีกระหังสืบต่อไป หากเป็นเช่นนั้นจริงใครกันแน่ที่ได้รับการถ่ายทอดอาคมผีกระหังสืบต่อจากผีกระหังครามที่ตายไปแล้ว หนึ่งในสามพรานใครกันที่กลายเป็นผีกระหัง พรานเปลวและพรานแกล่งหันมามองหน้ากันในตาของสองพรานทอประกายหวาดหวั่นพรั่นพรึงออกมาอย่างชัดเจนแม้คนทั้งสองจะพยายามกลบเกลื่อนปิดบังเอาไว้ก็ตาม ลึกเข้าไปในป่าทางด้านท้ายของหมู่บ้านชายดง เสือเพิ่มกับพวกยึดพื้นที่ในป่าบริเวณนี้เป็นที่กบดานซ่อนตัวพวกมันมีทั้งหมด5 คนเมื่อคืนหลังจากที่พากันปล้นควายกลับมาจากบ้านเท่าผินเสือเพิ่มสั่งให้สมุนของมัน2 คนต้อนฝูงควายไปซ่อนอำพรางไว้ในป่าลึกพร้อมกับจัดคนเฝ้า ส่วนอีกหนึ่งให้กลับมารายงานตัวกับมันที่แหล่งกบดาน อีก2 คนเสือเพิ่มสั่งให้ออกสืบข่าวความเคลื่อนไหวภายในหมู่บ้านชายดงพร้อมทั้งสืบดูลาดเลาเพื่อการออกปล้นในครั้งต่อไป เวลาใกล้เที่ยง ไอ้ดำกับไอ้ข้างสมุนของเสือเพิ่มที่ออกไปสืบหาข่าวในหมู่บ้านชายดงก็ลัดเลาะกลับมา พวกมันทั้งสองปรีเข้ามาหาเสือเพิ่มเพื่อรายงานข่าวที่ไปตระเวนสืบเสาะมาให้ทราบในทันที พี่เพิ่มพี่เพิ่มฉันกับไอ้ดำออกไปสืบมาอย่างแน่ชัดแล้วว่าคนในหมู่บ้านชายดงเชื่อกันว่าที่ควายของมันถูกปล้นเป็นฝีมือของเสือเพิ่มอย่างแน่นอน พวกมันรู้ได้ยังไงว่าเป็นฝีมือของข้าเสือเพิ่มถามออกมาอย่างเคลือบแคลงเพราะเขาแน่ใจว่าในทุกครั้งที่ออกปล้นไม่เคยประกาศนามหรือทิ้งหลักฐานใดๆเอาไว้ให้เป็นพิรุธ แต่ไอ้ดำก็ตอบออกมาอย่างคล่องแคล่วตามที่มันสืบทราบมาทันควัน ก็บ้านที่พวกเราเข้าปล้นเมื่อหลายคืนก่อนยังไงล่ะพี่เพิ่ม ที่พี่ฆ่าลูกชายของมันตายส่วนตัวพ่อถูกฉันทุบซะสลบเหมือดยังไงเล่าก็ไอ้พร้อมนั่นแหละที่ดันเผลอพลั้งปากเรียกชื่อของพี่ออกมาตอนนี้ข่าวแพร่กระจายออกไปพวกมันจึงรู้ว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นฝีมือของพี่เพิ่ม เสือเพิ่มหวนครุ่นคิดถึงเรื่องเมื่อหลายคืนก่อนเมื่อแน่ใจแล้วว่าไม่ผิดพลาดเสือเพิ่มลุกพรวดขึ้นคำรามเรียกไอ้พร้อมเข้ามาด้วยโทสะที่ปะทุเดือดพล่าน ไอ้พร้อมมึงเข้ามาเดี๋ยวนี้ ไอ้พร้อมที่อยู่ไม่ไกลได้ยินทุกถ้อยคำที่ไอ้ดำรายงานมันร่ำรำพันอยู่ในใจสวยแล้วละกูงานนี้ยิ่งเมื่อได้ยินเสียงเสือเพิ่มตวาดเรียกก็ยิ่งแข้งขาสั่นเทาแต่ก็จำเป็นต้องเดินเข้าไปหาเสือเพิ่มอย่างไม่อาจจะหลีกเลี่ยง และเมื่อมันเดินเข้ามาใกล้ร่างของเสือเพิ่มฝ่ามือที่หยาบกระด้างใหญ่โตของยอดเสือร้ายนามกระเดื่องก็ฟาดเปรี้ยงเข้าไปที่ใบหน้าของมันร่างของไอ้พร้อมเสถลาคล้ายนกปีกหักเลือดสดๆไหลทะลักออกมาทางปากและจมูกเป็นเส้นสายความรู้สึกของมันคล้ายกับมีดาวทองลอยระยิบระยับเกลื่อนฟ้าในเวลากลางวันแสกๆกูบอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าเวลาออกทำงานห้ามหลุดปากเรียกชื่อของใครออกมา เสือเพิ่มตรงปรีเข้าไปคว้าคอเสื้อของมันกระชากขึ้นมาขู่คำรามสั่งทับไปอีก มึงจำคำพูดของกูไว้ให้ดีหากครั้งหน้าพลาดอีกกูฝังมึงแน่ พูดจบก็เหวี่ยงร่างของมันล้มกลิ้งลงไปกับพื้นอย่างทุลักทุเลไปมึงไปเฝ้าฝูงควายไว้แล้วเปลี่ยนตัวไอ้แจ้งให้มาหากูไป ไอ้พร้อมวิ่งเตลิดออกไปในทันที ในเวลานี้ไม่มีหนทางไหนที่จะดีไปกว่าการหลบหน้าให้ไกลจากเสือเพิ่มยิ่งห่างไกลเท่าไหร่มันก็ยิ่งห่างไกลการเจ็บตัวมากยิ่งขึ้นเท่านั้น พี่เพิ่มยังมีอีกข่าวหนึ่งนะที่คนในหมู่บ้านชายดงก็พูดกันน่ะอาจจะมากกว่าเรื่องของพี่เพิ่มออกปล้นเลยก็ว่าได้ ไอ้ดำเอ่ยออกมา ข่าวอะไรวะที่มันจะสำคัญไปกว่าข่าวที่เสือเพิ่มออกปล้น เสือเพิ่มขมวดคิ้วถามออกมาคล้ายกับสงสัยเสียเต็มประดา ไม่เข้าใจจริงๆว่ามันจะมีเรื่องอะไรสำคัญไปกว่าการถูกโจรปล้น คนในหมู่บ้านชายดงเขาลือกันว่าเมื่อคืนมีผีกระหังออกมาอาละวาดฆ่าคนตายไป2 คนชาวบ้านต่างหวาดกลัวหวาดผวาขวัญเสียกันไปหมดเหลวไหลเสือเพิ่มตวาดออกมาสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมาในบัดดลในตาขุ่นขวางด้วยความเดือดดาลแต่สมุนทั้งสองคล้ายไม่ทันสังเกตกิริยาที่แปรเปลี่ยนเสียงตวาดที่ดังออกมาจากปากของเสือเพิ่มพวกมันคิดว่าเสือเพิ่มกระแทกเสียงออกมาด้วยความขุ่นมัวตามอารมณ์เช่นปกติไอ้ข้างจึงกล่าวยืนยันอีก จริงๆนะพี่เพิ่มชาวบ้านยังพูดกันอีกว่าเมื่อ2 ปีก่อนเคยมีผีกระหังออกมาอาละวาดครั้งหนึ่งแต่แล้วก็ถูกปราบด้วยฝีมือของคนในหมู่บ้านตอนนี้คนที่ปราบผีกระหังเมื่อครั้งนั้นมันได้เป็นผู้ใหญ่บ้านไปแล้วอะไรวะแค่ปราบผีกระหังก็ได้เป็นผู้ใหญ่บ้านอะไรมันจะง่ายได้ปานนั้นวะหรือว่าคนในหมู่บ้านชายดงมีแต่คนโง่เขลาเบาปัญญาถึงได้ไม่มีความคิดกันทั้งหมู่บ้าน เสือเพิ่มคำรามออกมาอย่างไม่ค่อยจะเชื่อถือนักไอ้ข้างกล่าวเสริมต่อไปว่า ผู้ใหญ่บ้านชายดงชื่อว่าเปลวแล้วก็มีเพื่อนร่วมกันปราบผีกระหังในคราวนั้นอีก2 คนชื่อแกลงก็ชื่อพศทั้ง3 คนเนี่ยเป็นพรานฝีมือดีที่สุดในหมู่บ้านชาวบ้านต่างให้ความเคารพกันเป็นอย่างมาก พวกมันทั้ง3 คนมีอายุมากแล้วสินะเสือเพิ่มถามออกมาอย่างคาดเดาไม่ล็อกพวกมันทั้ง3 คนยังไม่แก่อายุคงไม่เกินพี่เพิ่มล็อก ไอ้ดำฉิงตอบออกมาเสือเพิ่มยิ้มเหี้ยมที่มุมปากเค้นเสียงลอดไรฟันออกมา อายุไม่มากแต่มีฝีมือเก่งกล้าฉกาจฉกรรจ์ขนาดนี้ข้าชักจะอยากเจอซะแล้วน่าสนใจจริงๆ จากนั้นจึงหันไปกล่าวกับสมุนทั้งสอง ก็ดีเหมือนกันในเมื่อชาวบ้านเชื่อกันว่ามีผีกระหังออกอาละวาด เมื่อพวกเราออกทำงานจะได้สะดวกราบรื่นยิ่งขึ้น พี่เพิ่มจะเริ่มทำงานอีกเมื่อไหร่คืนนี้ไหมไอ้ดำถามออกมาเสือเพิ่มใส่หน้าแล้วก็ตอบว่า ยังคืนนี้พวกเราจะพักผ่อนก่อนสักคืนข้าเชื่อว่าคืนนี้พวกมันคงเตรียมการรับมือพวกเราอย่างพรักพร้อมข้าจะปล่อยให้มันคลายใจสักคืนก่อนคืนถัดไปเสือเพิ่มจะออกปล้นอีกที เสือเพิ่มกราดสายตากร้าวกระด้างมองสมุนทั้งสองแล้วก็เอ่ยออกว่า เอ็งสองคนไปพักผ่อนก่อนพอไอ้แจ้งกลับมาให้บอกว่าข้าสั่งให้มันออกไปหาข่าวในหมู่บ้านอีกทีตกเย็นให้มันกลับมารายงานข้า ไอ้ดำกับไอ้ข้างรับคำจากนั้นจึงแยกย้ายกันไป เมื่อกลับมาจากที่เกิดเหตุ พรานเปลวและพรานแกล่งยังไม่ได้กลับไปที่บ้านหรือที่วัดแต่เขาชักชวนกันเดินทางไปหาพรานพศที่บ้านของพรานแม่น้ำหนุ่ม บ้านของพรานพศสร้างอยู่ริมฝั่งแม่น้ำชายดง สงบและเงียบสงัดนั่นเป็นสถานที่ที่พรานพศชื่นชอบ เวลาส่วนใหญ่ของเขาจึงมีอยู่แค่แม่น้ำกับบ้านหลังน้อยเท่านั้น เมื่อพรานเปลวกับพรานแกล่งเดินทางมาถึงบ้านของพรานพศพรานแม่น้ำหนุ่มก็ต้องพบกับความว่างเปล่าเมื่อไม่พบเห็นแม้กระทั่งเงาของพรานพศ ทั้งสองพรานจึงตัดสินใจที่จะรอคอยพรานแม่น้ำอยู่ที่บ้านของเขา แกล่งเอ็งรอข้าอยู่ที่นี่ก่อนข้าขอออกไปเดินสำรวจบริเวณนี้สักครู่พรานเปลวเอ่ยออกมา พรานแกล่งจ้องหน้าเพื่อนรักอย่างคาดคั้นแล้วก็ถามออกมาว่า บ้านของพรานพศเอ็งกับข้าก็เคยมากันเป็นประจำแล้วเอ็งจะไปสำรวจอะไรอีก ไม่มีอะไรหรอกข้าเพียงอยากจะออกเดินเล่นรอบๆบริเวณเนี้ยอาจจะช่วยให้สมองปลอดโปร่งแจ่มใสขึ้นมาบ้างก็เท่านั้น ข้ารู้ทันเองนะเปลวว่าเอ็งจะออกไปสำรวจบริเวณนี้ทำไมเอ็งกำลังคลางแคลงสงสัยในตัวของพรานพศใช่ไหม พรานแกล่งกระแทกเสียงแข็งกร้าวออกมาพรานเปลวจ้องหน้าเพื่อนรักที่เติบโตมาด้วยกันพลางถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่แล้วก็ตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ใช่แต่คนที่น่าสงสัยไม่ใช่เพียงแค่พรานพศเท่านั้นหรอกทั้งเอ็งและข้าก็อยู่ในข่ายที่น่าสงสัยพอๆกัน พรานเปลวจ้องหน้าพรานแกล่งเขม็งแล้วก็กล่าวเน้นย้ำออกมาอีกว่า ถ้าข้าจะต้องสงสัยในตัวพรานพศหรือว่าเอ็งข้าก็ต้องสงสัยตัวข้าเองด้วยเอ็งคงจำได้ที่ผีกระหังครามมันบอกก่อนตายว่ามันถ่ายทอดอาคมผีกระหังให้1 ใน 3คน เพราะฉะนั้นทั้งเอ็งทั้งข้าและก็พรานพศหากความจริงยังไม่ปรากฏในพวกเราทั้ง3คนต่างก็น่าสงสัยพอๆกัน เอ็งหมายความว่าในพวกเรา3คนต้องมีคนใดคนหนึ่งที่กลายเป็นผีกระหังเป็นทายาทผีกระหังร้ายสืบต่อจากผีกระหังครามใช่ไหม พรานเปลวไม่ตอบเขาไม่จำเป็นจะต้องตอบคำถามที่พรานแกร่งถามเพราะคำถามเหล่านั้นคำตอบมันมีอยู่ในใจของพรานแกร่งอยู่แล้ว แต่ข้าเชื่อมั่นนะว่าข้าไม่ได้เป็นผีกระหังข้ารับรองข้ามีสติสมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาพรานแกร่งเปรยออกมาแต่น้ำเสียงยังเปี่ยมแววเชื่อมั่นเด็ดเดี่ยวพรานเปลวถอนหายใจยาวออกมาอีกแล้วก็กล่าวด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นเข้มแข็ง แล้วถ้าข้าบอกว่าข้าก็ไม่ได้เป็นผีกระหังล่ะเอ็งจะเชื่อข้าไหม ยิ่งกล่าวน้ำเสียงของพรานเปลวยิ่งแข็งกร้าวเนื่องจากอารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่ภายในเริ่มเดือดพล่านและกำลังเริ่มจะปะทุออกมา นั่นเป็นเรื่องที่ยากจะตำหนิได้หากใครคนหนึ่งจะต้องมีความรู้สึกว่าตนเองอาจจะต้องกลายเป็นผีกระหังออกอาละวาดไล่ล่าผู้คน ความรู้สึกในจิตใจคงจะเจ็บปวดจนยากจะบรรยายแม้กระทั่งพรานเปลวผู้หนักแน่นเยือกเย็นยังแทบจะควบคุมอารมณ์ตนเองไว้ไม่ได้